สวัสดีครับผมและเบียร์นะผมและนี่ในเกม Need for Speed อี พี ที่สามนะฮะกับโหมดหัวร้อน ไป ไอ้เหี้ยนี่เล่นจบไปแล้ว ต่อไปจะเล่นดิฟไม่เอาเล่นนี่ก่อนดีกว่า เงื่อนไขเดียวกันกับอันที่แล้วเลย แต่ว่าสกายไลน์มันจะไปรอดเหรอวะ มันเงื่อนไขเดียวกันต้องใช้รถแรงนี่ ขอ Lamborghini ก่อนแล้วกัน จัดไป ดู โอเคน่าจะไหว ไปเลย นี่นะสีสีม่วง ดิฟเดี๋ยวผมไปฝึกดิฟมาก่อน ไม่ได้ดิฟไม่ไม่ไม่ได้เล่นนานดิฟไม่เป็น กากสัตว์ไปลองไปไปลองเล่นมาละยากชิบหาย โด ไปเว้ยสตาร์ทเครื่อง รุ่น เริ่ม ชนะแล้วก็ทำเวลาให้ได้ตามที่มัน กำหนด
Ames and you did some great tuning and driving.
มันจะกำหนด กี่วิมา
Let's take that up a notch and try it all again.
กูผ่านหินกว่านี้หินกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว มาดูดิโอ้ยโอ้โห สองคันอ๋อแปดคัน ด้านหลังเพียบ กี่นาทีวะเดี๋ยว หนึ่งนาทีสิบสามวิโอ้โห เอาจริงดิ หนึ่งนาทีเนี่ยนะ ลองดูวะ ไอ้เหี้ยยี่สิบสอง checkpoint มึงบ้าไม่ได้หนึ่งนาที ทัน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 ต้องทันต้องทันต้องทัน นี่ Lamborghini ใช่นะเว้ย โอเค ต้องทันแล้วนะ โหอีกเป็นสิบ อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที หนึ่งนาทีกับอีกสิบกว่า checkpoint เนี่ยนะ เย็ดโด ทันไหมเนี่ย ว้าว เย้สี่สิบวิ ใครเนี่ย ชนตูดเลยเฮ้ย สิบหกวิ ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่มั้ง ไปเลยทางตรงเหยียบยาวๆ เส้นชัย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  เฮ้ยทันว่ะวู้ฮู้ นับเป็นการเริ่มต้นที่ดี ได้มา แปดพัน รถก็ยังไม่เป็นรอยอะไรมาก อ๋อ ผ่านใช่ไหมบอกกูที น่าได้มาสี่พัน ด้านหน้ามีปั๊มพอดี แวะปั๊มก่อน โอ้ยเฮียเพิ่งแวะมากูชนซะแล้วไปอันต่อไปอันที่สองก็ไม่น่ายากเท่าไหร่จับเวลา ไป สองนาทียี่สิบเจ็ดวิ เข้าเส้นชัยภายในสองนาทียี่สิบเจ็ดวิ จำไว้จำไว้สองนาทียี่สิบเจ็ด ขวดน้ำเนี่ยก็บังจอกูจังเว้ย ไป โอเคตำรวจตามอีกเอาตามมาตามตามได้ตามมา ซ้ายเว้ย โอ้โค้งเดิมนี่หว่า โค้งที่กูมาบ่อยๆ รถสวนรถสวน โอ้โห มาเป็นขบวนเลย นั่งแบบเซอร์ไพรส์ motherfucker เร่งความเร็วก่อน โอเค ทางแม่งต้องขึ้นเขาอ่ะ ลัมโบกินี่ drift ไหวปะวะ คันนี้ ไหวแหละไหวแหละต้องไหว รถไข่นักหนาวะเนี่ย ลงไป ตรงนี้ลงเขาอ่ะ รถบรรทุกรถบรรทุก รถบรรทุกโอ้โหเชียว รถสวนอีกแล้วโอ้โห กูว่าแล้วไงสีเขียวเป็นกูด้วยนะ หนึ่งนาที กี่ checkpoint แล้ววะ โอ้โหสามสิบสามสิบสอง checkpoint รอบนี้ครับ no more hope ไม่มีความหวังจะชนะเลย รถแม่งยึดไม่ไหว เอาวะเผื่อลองดู อย่างน้อยไม่อย่างน้อยไม่ไม่ชนะ ไอ้ challenge กูก็ยังชนะ map กูก็ยังได้ตังค์ หรือเปล่า ขวา ไปในตัด ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลย เอาเฮียกลับมาที่เดิมเฉยเลยเว้ย โอ้ยยี่สิบวิ อีกสอง checkpoint สิบวิ อย่าชนอย่าชนอย่าชนชนนี่คือจบชนนี่คือจบชนนี่คือจบอย่าชนอย่าชนเอ้าผ่าน เท่าไหร่เจ็ดโจ ผ่านแล้วเว้ย รถเละนิดหน่อยชนไปสองรอบแต่ก็ยังผ่าน โอ้แจมซัด โอ้ได้เลเวลมาเพียบแต่ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรละปลดของหมดละ โอเคผ่านใช่ไหมเยสบวกตังสี่พัน ขอไปซ่อมรถซะหน่อย เอ้ากูนึกว่าให้เลี้ยว ยัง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 ไม่ถึงที่ ทำไมทางเลี้ยวมึงแบบ ส้นตีนอย่างงี้วะ ขับช้าๆเดี๋ยวตำรวจไล่ โอเค ไป ที่ถัดไปครับผม โอ้โห รอดไหมเนี่ย ดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหว ไปเลย สองนาทีห้าสิบเอ็ดวิ ต้องไหวสิวะ ชนชนชนใจเย็นๆทางไหนเนี่ยซ้ายขวาตรงใช่ไหม สามสิบสี่ checkpoint โอ้โหขึ้นเขาอีกต่างหาก โอ้มาถึงกูชนเลยเหรอเอาจริงดิ มาถึงกูก็ชนเลย โหแล้วทางขึ้นเขาด้วย ถ้ากูขับ Lamborghini อะไรมาอเวทาดอร์ โอ้ โอ้โอ้ตาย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  ดิบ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  อ้าว ดิบได้สิ มีข้อความใน Facebook มามาตามนะฮะ เอาละ รอบนี้ควรจะเอา รถคันอื่นที่ไม่ใช่ Lamborghini Aventador มาเนี่ย ใครจะไปรู้วะ โหยูเทิร์นด้วย ยูเทิร์นด้วยมึงเอ้ย สามสิบสี่วิ เป็นไง เวลา แม่งไม่ทันแน่เลยว่ะรถแม่งแบบเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นี้ ไหวโพเนี่ย โหต้องกูต้องไปอ้อมเหมือนกันเนี่ย สวนรถสวน ไอ้ซื้อ แล้ว checkpoint มันอยู่โคตรไกล ไอ้โหนี่เก็บสองเลยเว้ย ยี่สิบหก อีกหนึ่งนาที นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอเคพอจับจังหวะการ drift ได้แล้ว อ่า หา checkpoint เว้ย โอ้ทางนี้สวยเว้ย มีแอบแคปรูป โอ้โห เอ้ยไอสัตว์เอ้ย รถแม่งกวนตีน โอ้ตาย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 แค่สิบวิ เส้นชัยเส้นชัยทันไหมทันไหมทันไหมทันเว้ยอู้หู เจ็ดแปดขนาดกูชนไปหลายรอบแล้วเนี่ย เอาว่ะไหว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 อยู่ ผ่านใช่ไหม โอ้ยเย็ดเป็ด เหนื่อยเลยเฮ้ยรูปสายฟ้าด้านล่างอะไรวะไปดูดิ Speedrun Speedrun ลาลอง สามอะไรวะเนี่ย Speed up ได้ ตามเส้นไปเลยใช่ไหมสาม checkpoint อ้าว no time set อะไรวะห้ามชนเหรอ เมื่อกี้เป็นสกิดติ่งมาหน่อยนึง เฮ้ยผมเริ่มชอบเอา Lamborghini คันนี้มา drift แล้วอะ แม่งเริ่ม drift เข้ามืออะ โอเคมีกวาดป้ายนิดหน่อยแต่ก็พอโอเคอยู่ คราวนี้ เราจะมาแต่งรถคันใหม่กันแต่ว่าผมแต่งไปแล้วแต่ว่ามันยังแต่งไม่เสร็จเพราะฉะนั้น ไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ครับผมเฮ้ยผมยังไม่ได้คิดโอ้โหเหี้ย เย็ดโด รถแข่งนี่แม่งรถแข่งเลยอ่ะ อืม โอเค Thank you มากที่มาคอมเมนต์กัน ชอบชอบชอบอ่าน อ่านแต่คอมเมนต์ที่ดีอะคอมเมนต์เหี้ยๆไม่อ่านแล้วกัน แม็กแม็กเดิมก็เท่แล้วนะ อันนี้ใส่ไม่ได้ ท่อ ชอบท่ออันนี้มากเลย ใส่แม่งกันทุกคัน สวยเลย ทะเบียนทะเบียน อ่าเปลี่ยนเทคก่อน RAPBEER โอเค ป้ายขาวแม่ง ไปนี่แหละ ที่จริงผมก็จะไปทำเครื่องก่อนแล้วค่อยมาทำภายนอกกันเนี่ย เดี๋ยวแม่งไม่มีตังค์ทำเครื่อง คือแบบแม่งอย่างนี้แม่งก็เท่แล้วอะ จริงๆ เปลี่ยนแม็กซะหน่อย ไม่มีอยู่ในหัวแล้วว่าควรจะใส่แม็กแบบไหนดี ผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ชอบ Porsche เท่าไหร่ เจ็ดโด อย่างนี้แล้วกัน ใส่ให้มันแก้มเตี้ยกว่านี้ได้ปะวะ โหนี่เตี้ยสุดแล้วเนี่ย สามห้าศูนย์ โห มันคือแม็กอันเดิมเลยอะ เหมือนเดิมเป๊ะ ครับ เออ สีอย่าพึ่ง เอ่อ ยาง อ่า เอาอะไรดี แบมโบ แบมโบแม่งเลย สีแดง อ่ะ ยาง เสร็จเว้ย ทีนี้แหละ ไม่ต้องแต่งอะไรมาก เลื่อนออกมาหน่อย ออกมาเยอะๆเลย โอเค เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ แม็กดำดีกว่า ดำไปเลย เยดโด แล้วก็ทำสีเขียวครับผมเอ้ยเดี๋ยวไปดูลายก่อนเราทำสีกันเองดีกว่า พอสีเขียว บอกเลยว่าเท่สัตว์ จัดไป อ่ะ เปลี่ยนสีไปเว้ยร้อยเก้า เอ่อ มันก๊อปปี้ไปอีกฝั่งนึงไงวะ โอเค และข้างหน้า สี เอ้ย เปลี่ยนสี ไข่โป๊ก ไข่โป๊ก โป๊กใหญ่ โป๊กใหญ่ เฮ้ย ใจเย็น ดูมัน ดูมัน ไอไดนะ ไอไดลิเฟอร์ เฮ้ย ใจเย็น ไอดี บักได บักไดแม่งโป๊ก อืม ว่าไงต่อดีวะ แค่นี้แหละเว้ย เสร็จแล้ว โอเค เขียวทั้งคัน ถ้าทำฝากระโปรงสีดำมันจะเป็นยังไงวะ ลองดู ลองดู อืด ไอ้เหี้ยกดผิด ถ่ายรูปไปแล้ว อืม ไม่สวย สีเขียวนี่แหละ แจ่มที่สุดในแจ่มที่สุด สีเขียวนี่แหละแจ่มที่สุดในโลกแล้ว แล้วมันลบยังไงวะ กด Y เสร็จแล้วเว้ย save New save สีเขียวของเรา ลืมเปลี่ยนสปอยเลอร์ว่ะ สปอยเลอร์เออแม่งก็ไม่เท่แล้วมา ไม่เท่อย่างเดิมนี่แหละ มาจูนเครื่องกันดีกว่า เบรกก่อนเลยจ้า ยางด้วย ยางดิฟแน่นอน เอาละมาแต่งงานต่อที่มันยังแต่งไม่เสร็จ มาเหลือไอ้นี่ Cooling System ใส่ลงไป โอ้โห ขับแค่นี้ได้มาสี่หมื่นเลยเหรอวะ โอ้ยแรงอะเนี่ยพันพันเจ็ดสิบหกแรงม้า นี่ไง พันหนึ่งร้อยห้าพันหนึ่งร้อยห้าแรงม้าแล้วเว้ย ใส่ครบทุกอันหรือยัง โอเคครบ ให้ดูรอบคันกันอีกทีหนึ่ง เนาะ เขียวแบบ มันเท่มันเท่ you know มันเท่ จูนโอ้โห เอากลับมาก่อนเอากลับมาตรงกลางก่อน โอเค เอานี่ ทำไมดาวฟอร์ดใส่ไม่ได้วะ โอเค อย่าง E มาแล้ว ยางใส่แล้ววะ ดิฟ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี สี่ ครับผม บ๊ายบาย